คำเตือน คลิปนี้มีเสียงที่ดังมาก ถ้าใครไม่อยากหูแตกโปรดเบาเสียง
ไอเดียวขอที่ดีกว่านั้นเร็วเร็ว
เฮ้ย
เจ็บเลย
มันใจมันบ้าแล้ว ลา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 
กูสัญญา
เฮ้ยผมเมโลดี้ผม support ครับ
มาเลยไอ้เหี้ยปืน shotgun มึงไม่รู้หรอกมันใส่อะไรบ้าง
นี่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 เอ้ยเอาสเต็งเอาสเต็งเอาสเต็งดีกว่าเอาสเต็งดีกว่าเพื่อนเอาไป
อย่ายิงกูอย่ายิงกู
เอาสเต็งดีกว่า
กิน
โอ้ย
ตายคู่
โอ้ยอะไรเนี่ย ใครไม่เอาไข่ไอ้คอปเตอร์
ใครเอาไข่
โอ้ย
ไอ้คอปเตอร์ไอ้คอปเตอร์ไข่มึงใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอทำไมเจ็บมึงใหญ่จังวะ
เฮ้ย
โดนกูอ่ะกูฮิตเลอร์มาดิโอ้ยอะไรขึ้นหน้าจอกูเนี่ย
ใครเอาลูกชิ้นมาเล่นเนี่ย ไอ้บูม
ใครพูดถึงหัวคอปเตอร์นะ
ไม่มี หมายถึงไอ้นี่ไงลูกชิ้นลูกชิ้นปลา
มาเล่น murder กูมากูเล่นกับ murder กูเล่น murder มันจะได้ กูเล่น murder
มาดิให้มาดิเนี่ยเราแฮร์รี่ด้วยอ้าวเฮ้ย
แฮร์รี่เหรอ
ไม่ทำอะไรมึงเลยไอ้ควายตัวระเบิดไปดิควาย
โอ้ย
ไอ้นี่เฮ้ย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 
ถึงแม้กูจะตัวระเบิดอะแต่กูเป็นตูดแตก
เอ้ ย yo bro พัดใหญ่ what are you ทุกคนพัดใหญ่มันเป็นบ้าอะไรของมันเนี่ย
เอ้ยมันขี้โกงอ่ะ
ไอเดียวไอเดียวห้ามมันหน่อยเดียวไอเดียวห้าม
โอ้โหเนี่ยโดนอีกแล้ว
โอ้ย พอไม่เล่นเฮ้ย
ไอ้ดิว
บิน
เก็บของแล้ว
โอ้ยเฮ้ย
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ด่านอะไรวะ Copter is noob what the fuck
เฮ้ยเราเข้าไปพอแล้วรู้ไหมปะ
อย่าด่าเรา
เข้าได้เข้าได้เข้าพัดลมเข้าพัดลม
เออคอปเตอร์แล้วขอโทษคอปเตอร์เราไม่ได้เลงอีกแล้ว
อย่าฆ่ากูด้วย
ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าไอ้บูมเพื่อนผมเนี่ยมันขอโทษไอ้คอปเตอร์ทำไม นั่นก็เพราะว่าไอ้บูมเนี่ยมันฆ่าแต่คอปเตอร์ครับจนทำให้คอปเตอร์เนี่ยมันโคตรแค้นเลย
ได้ถ้ามึงเรียกกูแด
ชอบแบบนี้ว่ะทุกคน yes เฮ้ย
ไม่รู้หรอกว่าที่ดัดฟันมึงมันมีอะไรบ้างอะ
โอ้ย
หัวแตก
เดี๋ยวนึงกูแงะออกมาดูแป๊บนึง
ว่าเราได้ของโกงแล้วเราโดนระเบิดปรมาณู
เหรอไอ้คอปเตอร์มันเล็งกูเหรอ
มันยิงไอ้บูมยิงไอ้บูม โอ้ยเอาอะไรมาทุบวะ มันเอาบ้านมาทุบทำไม
ไอ้พันมึงอย่าเอาบ้านตัวเองมาทุบเล่นดิอ่ะ
โอ้ย
พัดใหญ่
何お前はもう死んでいる。
โมโหแม่ไม่ให้ซื้อคอมเอาบ้านมาทุบไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ย
ไปขี้โกงเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยไม่ได้เล่นไหน
รัวรัว
เหี้ย อะไรเนี่ย
วันนี้กูไม่ได้เล่นไหนอ่ะ
อย่าบ้านมาทุบผม
ใครฆ่าคอปเตอร์ได้กูให้ 5 บาทเลย
อย่า
ดิว
อย่าทำไมมีบ้านสองคนมาไอ้มันมี
ของของดิวของ
ไอ้ มันมีช้างศึกตั้งสองตัว
เฮ้ยรีกันหมดเลยเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแฟนใครแฟนใคร
กูละ หายตัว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 
ไอ้เหี้ยโกโกโก
อย่ามาบีบคอกูอย่ามาบีบคอกู อย่ามาบีบคอกู
ไอ้ดิว
โอ้ยพ่อมึงไงเฮียมึงก็เลยต้องกูมึงก็โกงอ่ะโอ้
มึงพูดภาษาอะไรกูฟังไม่รู้เรื่อง พูดภาษาไทยได้ไหม
ใครมันเอา sneaker มาให้เราวะ
มันเป็นการขโมย
อย่าเข้ามาไอ้ยีต้าอย่าเข้า ไอ้ยีต้าไอ้ยีต้าไอ้ยีต้า
อย่ายุ่งกับเราเรามี holy shield ไว้น้องเอ้ย
อ่ะกูไม่ตาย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 
เอายิงไม่ตายด้วยเหี้ยเอ้ยกูอยากเกินได้อยากไปอ่ะ
ไอ้ดำมึงตาย
กูยัง
ไอ้ดำมึงตายไอ้ดำมึงตาย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ดำมึงตาย
โอ้ยมึงเหยียดกูเหรอไอ้เฮีย
ไอ้ดำมึงตายไหมก็ไม่ได้เหยียดก็แค่ไข่ดำมึงตายแค่นั้นเอง
พัดรู้ไหม ไอ้ไม่ใช่ไอ้พัดไอ้บูมรู้ไหมว่าผิวมึงอ่ะมีอะไรบ้างในนั้นอ่ะในผิวมึงอ่ะ
เอาตามมา
กูไม่รู้ว่ะแต่ที่รู้กูไม่ได้ดำ
ไข่ขาวตายไข่ขาวตาย
ไม่ ผิดแล้วมั้ง
เอาตาย
ไป
อืม
ไป
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอะ Dragon Eagle อะเฮ้ย
<laughs> No, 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 no.
ไอ้อันนี้นี่หว่า
อุ้ย หัวแตก สวย
เอ้ย
พี่สวย
โอ้ยไอ้ดิวดิวดิวยาดิวดิวเสกเสกดิวเสกให้เราดิวเสกให้เรา
เหี้ย จะโคตรโหดเลยสัส
หัวแตก
ดิว
สวยพี่สวย
ไอ้พี่คนอะ
หัวแตกสวยพี่สวยหัวแตกสวยพี่สวยหัวแตกสวยพี่สวย หัวแตกสวยพี่สวยอะไรเนี่ยโรนัลโดโรนัลโดเหรออะไรอ่ะ
โมเฮ้ย
ไม่ใช่โรนัลโดไอ้เหี้ยไม่ใช่โรนัลโดมึงตาย
คนดำ ว้าว
ด้วย ไอ้เหี้ยดำด้วยไอ้เหี้ยตัว
โอ้
ไอ้บูมยาไอ้
ดำด้วย
ไอ้เหี้ย
บูมยาไม่เป็นไรเราฆ่าคนขาวตายอ่ะ
พ่อมึงไอ้เหี้ย ไหนคนดำอยู่ไหนเอ้าไอ้
โอ้ย
กูโดนลบไปเหี้ย
เอา
ใครดำมึงตายมึงอยู่ไหน
ใครมันเป็นคนทำโอ้ย
เอาใครมันฆ่ากู
ให้ผมได้เกิดเถอะครับผมขอร้องผมไม่ทำอะไรพี่แล้ว
ไอ้ชีต้า
อ๋อ
ไอ้ดิวอยากได้ของแบบอยากได้ของที่โหดที่สุดในเกมอะ
โอ้แม่งไม่ได้เดินเลยเฮ้ย
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
กูยังไม่ทันได้เดินเลยอ่ะอันนี้อะไรเนี่ยคนยากไร้เหี้ยโจร
เหี้ย เกิด
ไป
แก
กูเรียกเขาโหด
นี่แน่
เจ๊กูคือผู้เล่นวาโลแรนต์นะ
สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุกท่าน
ผ่านละผ่านละ โอ้เฮ้
A Train
ไอ้บูมไอ้บูมไอ้บูม
โอ้
อะไร
โอ้ยไอ้เหี้ย
ย
โดน หัว
ไอ้เหี้ยแม่งร้องโหดไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
อะไรวะเรามองไม่เห็นอะไรเลยเราเจอเอสกับลูฟี่เนี่ยไอ้เปรตเอ้ย
เฮ้ย
อะไรแม่ ทำไมอ่ะ
เสียงดังเกิน
โอ้ยเสียงดังเกินแม่เรียกไปนอนเลย
แม่ลูกไม่ได้ทำ
เฮฟวี่สวิง
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนใครทำให้เรามาเจอหน้ากับนามิเนี่ยเอ้ย
อ้าว โยลู
ทำไมมันเป็นนามิกับชอปเปอร์ทุกคน
โดนกูนี่แหละ กูนี่คือโซโลตัวจริงอ้าว
ดูมึงได้ของดิมึงได้ของกูไม่ได้สักคนเลยอ่ะไอ้ดิวกู
เฮ้ย เรากลับมาแล้ว
ก็มึงยากไรไงมันก็ไม่แปลกที่มึงจะได้ของดีอ่ะ
ขอของหน่อย
ทำไมเป็นรูปเอสทำไมเป็นรูปเอสทำไม
โอ้
เป็นรูปเอส ทำไมเป็นรูปล้อรูปล้อ
แต่มันเป็นรูป
สวย
เอ้ย
เอส
สวยไอชีต้าตัดคอมันสวยสวย ไอ้เหี้ยชีต้า
ไอ้ดิว ไอ้ดิวกูขอของหน่อยกูไม่ได้เหี้ยอะไรกูพูดจริง
และแอบแล้ว
ตายากูไม่ได้เกิดไอ้เหี้ย
เราไม่ออกไปก็ได้เราแอบอยู่ในรถเนี่ย
กาเกือบไป
ดิวขอไอ้ดิวขอของหน่อยเพื่อน
ยามันยากไรเนี่ยเห็นการแต่ง
ตองเล็บเอ้ย
โดนกูไป อะไรอ่ะเฮ้ย
ขอโทษเราขอโทษ
กูสวยกูได้
ไอ้ดิวดิว
หาแล่นหาแล่นหัวขาด
กูไอ้ดิวกูขอของเร็วดิวกูขอของ
อ๋อ
เฮ้ยกูได้สตาร์มาร์อย่าเพิ่งฆ่ากูนะอย่าเพิ่งฆ่ากู
ใครมันล่องหนกับปืนระเบิดอันนั้นวะเฮ้ยใครได้ดังอ่ะดังโอ้ย โอ้ย
แค่หน้าก่อน
ใจดำมึงตาย
กูตายเลย
ดิวกูขอของหน่อยกูไม่มีของ
โอ้มึงก็เป็นแค่ทาสมึงอย่ามาข้อของเยอะดิวะ
โอ
โอ้
นี่อะไรอ่ะ
ไม่ให้ของเสือกกด reset กูอีกไอ้เหี้ย
กูตีใช่ไหมเลย
ไอ้บูมเรามาแล้วโฮมลั่น
นับเวลาได้ไหมนับเวลา แบบนับเวลาแทน
ออน
โอ้ยใครเอาต้นไม้
ไอ้เหี้ย ฟาดมาอย่างใหญ่เลยเหี้ย
เว้ย
โอ้ย
กู เล่นไงวะ
ไอ้ ก็บ้าแล้ว
ทุเรศไอ้เหี้ย
แล้วมันได้เป็นใบพัดคนเดียวที่ได้วะ
กูเคยได้เหี้ยกูไม่ได้
คือเราเพื่อรักดิวไง
เอากูได้ไงเอาแล้วกูตาย
สามเลย โอ้
ขโมยกูขโมยกูขโมย
โอดบ้าเลย
ล่าBossกันเอาล่า Boss
ตามบอสตามบอสอันแรก
ไหนแล้วบอสไงอ่ะ
ล่าคน
อันแรกอันแรก
ล่า
นายบอส
คนเดียวไม่ล่าไม่ล่า
อ๋อเพิ่มความสามัคคีเหรอ
บอสบอสบอสอันแรกบอสอันแรก เออเพื่อความสามัคคีตอนแรกไอ้เหี้ย
เพิ่มความสามัคคีเหรอ
เนี่ย
ดิวมันทำไอ้ดิวทำแตกสามัคคีเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใครตายวะ
ไอ้คอปเตอร์มึงเข้าไปเลยเนี่ยบอกกับมึง ไอ้ยา
โอ้ย
บอกกับมึงมากเลยคอปเตอร์มึงเข้าไปเดี๋ยวนี้เลย
เพื่อน
เนทโดสเหรอ
สาร
อะไรสู้บอสไงอ่ะ
Hello.
กูว่ากูเล็งไอชีต้า
แอม
Today, new information relating to the
ดีกว่าวะ อะไรอ่ะ
เองจะไม่ฆ่าบอสเลย
10-hour
กูไม่ฆ่าบอสละกูจะเล็งไอชีต้า
ไม่มันฆ่ากันไม่ได้
เนี่ย
เราเรื่องบอส
มันฆ่ากันไม่ได้
ไอ้บูมไม่แคสกูด้วยว่ะไอ้เหี้ย
So if you're ever in the event of a 10-hour burstman attack,
สคริปต์ไม่ได้
areas. Viewer discretion is heavily advised, as many will find this recording disturbing. The following footage has been provided.
มันบอกว่าสถานการณ์ในโควิดตอนนี้กำลังแย่ลงมากๆเลย
เสียที่อะไรกับอุ้ย
โอ้ยน่ากลัวจังโกเรมอะไรเฮ้ยพวกเราจะมาโกเรมใช่ปะทุกคน
อย่าเพิ่งเสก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 ไปเสกตำบอส
เอาแล้วใครเสกอ่ะ
ต้องเดินไปก่อน
ใครเสกเป็นล้าน
ไม่ต้องเดินไปก่อนต้องเดินไปก่อน
ใครเสกเป็นเกย์
ทุกคนจะได้ยินเสียงอะไรที่อย่าง เออบัตรเอเสกเลยเสกเลย
ขยับเป็นเกย์
ไอ้ครับเตอร์มึงขำทำไมเนี่ย
<laughs>
ปากมึงเหม็น
มาแล้ว
ขยับเป็นเกย์
ถ้ามึงขำอะมันขำได้เว้ยแต่ปากมึงเหม็นอะ
กูไปในความมืดแล้วกูตายเลย
โอ้โหไม่เจ็บไม่เจ็บเลย
ทุกคนเรามองไม่เห็นอะไรเลยโอ้ my god ทำไมทำมา
บอสบอสบอส
ขอหน่อยไอ้ดิวขอ
คนเนี่ยบอสมองไม่เห็น
โอ้
โอ้ยบอสไม่ตายไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปเหล่าโกเลมเอาตายแล้ว
เดียวเองไอ้เหี้ย
<laughs>
หมานี่มึงอะไอ้เหี้ยมา
ตำตาดำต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 ำ
เอาโอ้ยอย่าฟอสต่อเอออย่า
ไอ้เหี้ยไอ้เจได้ โอ้ย
อะไรอะล่ะ
กูเลยอะ
มันคืออะไรอ่ะเฮ้ยต้องแบบนี้ต้องใช้อ่ะคน
คอปเตอร์กูขอดูดคอมึงได้ปะ พอดีกูขาแล้วว่ะพอดีกูขาแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คอปเตอร์กูขาแล้วคอปเตอร์กูไม่ดำเหมือนมึงแล้วอ่ะโอเคขอดูคอมึงหน่อยนะ
ไอ้บูมไม่อยากได้อันนี้ป่ะบูมแป๊บนึงเพื่อน
ไอ้คอปเตอร์มันอยู่นี่
บูมมานี่ดิเพื่อนอ่ะบูมเอาไปเพื่อนเราให้
อย่าฆ่ากู
เออไม่ฆ่ากูหรอกเพื่อนกูแค่เป็นก้อนเฉย
รู้น่ะเฮ้ยเอาไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ย
กูถามจริงกูไปทำอะไรมึงแกล้งตะกูอ่ะ
ไม่คอปเตอร์
มาให้แล้วนะ
กูไอ้คอปเตอร์อย่ากูไอ้เหี้ยอย่าเอาบ้านมา ไอ้คอปเตอร์มึงหยุดก่อนมาจุ๊บกับกูมาเร็ว
ๆตัวนี้
ราเมงชาลาม
มาโอ้ยคอปเตอร์มาจุ๊บกับกูก่อนมาคอปเตอร์มา
ไอ้นี่ไอ้บูมแบบเปลี่ยนเลยแบบแคบเกิน
ไอ้คอปเตอร์มึงมาจุ๊บกับกูก่อนมาอย่างงอนกู
ตกมาใส่หัวเองก็ได้
คนเลยกู
ดันสวยไม่
เสียงใครวะ
โดนกูจะได้คอปเตอร์เอ้ยอย่าดูดคอกูคอปเตอร์ไอ้เหี้ยกูลงมาไม่เอาคอปเตอร์อย่าดูดอย่าดูดมันไม่อร่อย
ไอ้บูแล้วก็มีลิงเหมือนกันไม่อะไรเราเอาสัตว์เลี้ยงเองมาคืนแล้วอ่ะเอาไป
ยากูปัด
โอ้ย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 
เฮ้ยกูได้อะไรอ่ะ
มัด
กูได้เพลอร์ กูได้เพลอร์
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีโนเกียเดี๋ยวเราค่อยโทรหาเองก็ได้ไม่ต้องเอ้ยเรารู้ว่า
กูช่วยมึงเองคอปเตอร์ คอปเตอร์ กูเป็นมึงอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะเอ้ยไอ้บูมไอ้บูม
ไอ้มาขับ
เสียงอะไรของเองวะ
มึงอย่าเพิ่งยิงกูขอเอานมมาให้คอปเตอร์ก่อนคอปเตอร์อยู่ไหนกูเอานมมาให้เนี่ย
โอ้ยหัวแตก เราไม่เล่นอันนี้ดีกว่าอันนี้มันโกงอันนี้มันโกงเกินไม่เล่นละ
กูแดกเองก็ได้ไอ้เหี้ย
ผมว่าผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินครับแล้วมันรู้สึกว่าดูน่าเบื่อด้วย แต่ก็ขอบคุณที่รับชมครับผม